กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่ๆ ทุกท่านทุกคนนะคะ มาเจอกันอีกครั้งนะคะ หลังจากเสร็จภารกิจ พาคนป่วยไปหาหมอกลับมาบ้านเรียบร้อย ก็ขณะนี้เวลา 14 เอ้ย 16 นาฬิกาแล้วนะคะ กลับมาจากหาหมอก็มาตัดไม้นะคะ ที่นานะคะ อยู่ในนานะคะ ตัดไม้ท่อนค่ะ ตัดให้ลูกสาวเพราะว่าหญ้าอยู่บ้านน้อยเดียวนะคะ ได้เอาไม้แกมกันไปนำนา ได้กินไม้พร้อมมื้อแลง เฮ้ย เมื่อยเด้พี่น้องเอ้ย จักสิหันไปทางใดก่อนดอก บักพองคนป่วย บักพองช้างอยู่บ้าน กลับไปนี่ก็ได้ไปลุยต่อค่ะ สู้ต่อ สู้ต่อ มาเด้อค่ะแม่ๆ เข้ามาซัพพอร์ตนะคะ ช่องปีใหม่ด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ ให้กำลังใจกันนะคะ หญ้าน้อยค่ะ หญ้าน้อยก็เลยตัดไม้ไปพร้อม ถ้าแม่ๆ ได้ดูคลิปนี้แม่ก็มาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สู้ๆ ค่ะ สองตาเฒ่าหลบไปหลบมา ไข้กับไข้เบิดบ้านเบิดเฮือน ยายกับไข้ หลานน้อย ตุน้อยกับไข้บ่เซา ตำบ่นำแม่ของตุน้อยมาว่าให้มาเอาลูก บ่แม่น มาได้ปัวกันตื่มอีก ตอนนี้ใส่น้ำเกลือนะคะ อยู่ เอ้ย นอนรออยู่ที่โรงพยาบาล ตอนนี้ สงสัยพ่อเขาก็ไปรับแล้วล่ะค่ะ ไปเบิ่งแล้ว นอนรออาการ นอนรอคุณหมอใหญ่มาตรวจซื่อๆ ว่าจะได้ออกบ่นะคะ ถ้าบ่ได้ออกก็ได้นอนอยู่โรงพยาบาล น้องอ้อมก็สิได้เบิ่งน้องตุตั๊ว คนไข้ต่อคนไข้เบิ่งกันอยู่หั่นละ เทิงยายเทิงหลานอยู่หั่นละ ทางนี้ก็หลบหน้าหลบหลัง ตูดยังไม่ได้นั่งเลยนะนี่ ยังไม่ถึงพื้นเลย กลับไปนี่ก็ต้องไปเก็บขยะ พาช้างออกเดินอีกนะคะ ออกกำลังกาย อันนี้ต้นที่สองนะคะ ไม้ท่อน ไม้ท่อนนะคะ อยู่นา ปลูกไว้นะคะ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ต้นพอดี อันนั้นตัดได้แล้วนะคะ ต้นหนึ่งเอาขึ้นรถแล้ว บ่ค่อยมีใบค่ะ ใบร่วงหมดแล้ว เหลือแต่ก้านนี่แหละค่ะ เขาลอกกินเปลือกดี สาวปีลอกกินเปลือกดีๆ ได้ไม้ท่อน ไม้ของมักของโปรด ไม้กะฮุ่งนี่สิเป็นไม้ของโปรดของแม่ตายค่ะ แต่ไม้ท่อนนี่สิเป็นของสาวปี โอ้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  เฒ่าพ่อใหญ่หู แดดคักแดดแน่เด้อมื้อนี้ อากาศมันเปลี่ยนด้วยนะคะ แม่ๆก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝนอยู่ โอ้ เมื่อคืนนี่มีฝน
มันตับแตกเลย
แต่ว่าอยู่บ้านท่าลาดไม่มีฝนนะ เมื่อคืนอยู่บ้านตากลางมีฝน มีฝนถึงแค่บ้านตาก บ้านตาด อันนี้มาขึ้นต้นที่สาม ต้นนี้บ่ค่อยไอ้นี่ค่ะ เพราะว่าตัดไปแล้วครั้งหนึ่งนะนี่ มันก็จะมีใบหน่อยนะคะ นี่มีใบอยู่ต้นเดียวนี่แหละ <laughs> ก็จะเป็นพุ่มนะคะ เป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่ ถ้าเราตัดออกบ่อยๆนะคะ ต้นมันก็จะไม่ได้สูง มันก็จะแตกกิ่งก้านออกไปนะคะ งาพอดีๆกินค่ะ ตัดพอได้ไปเสริมกันกับหญ้าอยู่บ้านนะคะ หญ้าน้อยๆ หญ้าบ่หลาย กินไม้ด้วย บำรุงร่างกาย สมุนไพร สมุนไพร ซึ่งสิน้อยสิจ่อย สิน้อยสิจ่อย แต่ถ้าบ่มีโรคมีภัยก็โอเคอยู่ดีค่ะ เนาะ คือคนนี่ล่ะ หุ่นน้อยหุ่นจ่อย หุ่นผู้น้อยผู้จ่อย บ่มีโรคมีภัย ถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐ เดี๋ยวขนไม้ขึ้นรถก่อนค่ะ เต็มรถแล้วค่ะ ตอนนี้สองสามต้น เต็มรถมะกอกเลย ได้เวลาไปบ้านแล้ว ไปหาลูกสาวแล้ว บ่แม่นหิวน้ำมาติดพันนี่ แต่ว่าก่อนจะมาก็เอาน้ำให้กินแล้วนะคะ ตอนนี้ไปถึงนู่นก็ค่ำพอดีละ 5 โมงพอดี เด็กน้อยผู้หนึ่งก็อยู่ในรถนี่ น้องเป้นะคะ น้องเป้ก็มานำ โอ้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน แดดเนี่ย สุดยอดเลย จักแดดจัก เดี๋ยวก็แดด เดี๋ยวก็หนาวอยู่
น้ำฮ้อนไว้เลย อยากหนาวบ่
บ่ บ่อยากหนาว
ตามหาหนาว
บ่เด้อ
ครับ
เอางานั่นลงแน่นั่นนี่บ่นี่ งาสี่มาหากระจกข้างหน้านี่แม่ แท้แลอยู่นี่
เดี๋ยว
หักกิ่งไม้เลยนะ มันสิดีดขึ้นเด้ล่ะ นึกว่าแต่จะบ่เต็มรถนะคะ สามต้นกันพอได้กินอยู่ เลยของขาเจ้าของเลย เอา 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 ลงมาไล่อึดอยาก ยากเลยเด้ ดึงแห้งหลายเสียกสิขาดนี่ เสียกมันผุ มีไผขอดกันบ่เจ้าของเนาะ เสือกเส้นนี้ก็มีจับอยู่ผู้เดียว บ่ถึง อยู่กลาง เตรียมพร้อม เรียบร้อย Let's go กลับบ้านเราได้ ลูกสาวรออยู่จ้า ไป ขึ้นรถ พูนนะคะ ทาง ขับออกไปจากทุ่งนาอีก ไปขึ้นทางนี่พุ่น ว่าไงน้องเป้ ฮ้อนบ่ ฮะ ฮ้อน ฮ้อนแล้วคือบ่ลงจากรถ <laughs> อบผิวติ <laughs> ไป กลับบ้าน เด้อ ขวัญน้องเป้ ขวัญพ่อใหญ่เต็ม ขวัญแม่ใหญ่ถมกลับบ้าน กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
เป็นม้วน
ทาง พาให้หน้าขึ้นไป หัวสั่นหัวค้อนเลยค่ะ แม่ๆ เอ้ย <laughs> ไปตาอันหัดขับรถดี แต่ว่าไฮ่นากวกอย่างกว้างเลย แต่ว่าอันฮอยงัวหลายหลาย หลุมฮอยงัวฮอยควาย เออ พูดอะ เออ พูดอะ เออ เป็นไดเป้ โยกแอวบ่ มีแฮงแอวบ่ <laughs> นวดแอวเด้อ เถียงนาน้อย
ต้องเอาวิบากมาขี่
ขี่วิบากว่าติ มันต้องมาหัดหม่องจังซี่ล่ะเนาะ มันจังสิจับดี
ยกล้อข้าม
มันจังสิได้อันรถอารมณ์ดี ได้อันนี้ดี อรรถรสดี หัดนี่ ปิกอัพนี่ล่ะ อ้อมมันอยู่นี่ล่ะ ไฮ่บักอย่างใหญ่นี่ ใส่มันลงไป เกียร์ใด เหยียบอย่างเดียว
น็อตหลุดหมดจนตะลุกลง
<laughs> อะไรหายหมดติเนาะ <laughs> นำหาเอาปองใดบุเนาะ ใกล้จะขึ้นค่อยแล้ว
ได้บ่ ลงได้
ขึ้นได้บ่ บ่ฮู้เด้อ
บ่ได้ ลงไปยุ่ง
บ่เด้อ
ไปเป้ ลงไปยุ่งรถกับแม่เร็ว มันจะขึ้นค่อยบ่ได้
ค่อยบักอย่างสูงเลย พุ่งเลย
พอแหละไปอยู่
เอาอยู่ เอาผู้ใดสิขับรถ
เฮา
<laughs> เป้บอกให้พ่อไปอยู่ เป้สิขับรถเองว่าซั่น คืออยู่ คืออยู่ เอ้า
อยู่
หนึ่ง สอง เฮ้ย ขูดท้องบ่ โอ้ ขึ้นได้ ขึ้นได้ ขึ้นได้ค่ะ นี่เถียงนาน้อย ผัก โอ้ ผักยายละปลูกผัก ปุ่นบักพริกบักหยังเรามีสุอย่าง อ่ะ ขึ้นทางดำแล้ว ขึ้นทางดำแล้วเขาก็จวดอย่างเดียว ไปหาลูกสาวแล้ว จวดอย่างเดียวพี่น้อง จวด ตอนนี้มาถึงบ้านแล้วนะคะ ไม้มาถึงแล้ว พ่อเสียมก็ทำความสะอาดอยู่นะคะ สาวปีแม่ต่าย เดี๋ยวเราจะพาแม่ต่าย พาสาวปีไปเดินออกกำลังกายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินออกกำลังกายกันจ้า เดี๋ยวเอาไผ่ไปก่อนเอาแม่เอาลูก ฮะ เอาสาวปีไปเดินก่อนนะคะแม่แม่ งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าเด้อ สำหรับ คลิปนี้ อย่าลืมนะคะ1แชร์1ไลค์คือ1กำลังใจนะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิป ครั้งต่อไปนะคะแม่แม่บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่จ้า โอ้ลมออกหู บ่ได้ปันพักแล้วลมออกหู จ้ากันจ้ากันผุนผุนแม่ตายจ้าจ้าตัวตายตายตายสวยเลยเสียง เสียงตายเสียง จ้ากัน
อะไร
<laughs>
เสียงเสียง
โอ้ย